มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับ สิ่งสองสิ่งที่ต้องระวังนะครับ ในเดือนกันยายนนี้นะ เป็นอย่างไร สองสิ่งที่ต้องระวัง ไพ่ขึ้นเป็นพระราหูนะอืมนะพระราหูบ่งบอกเรื่องของสิ่งที่หลงลืม สิ่งที่คุณไม่ตั้งใจนะ สิ่งที่คุณปกปิดหรือไม่อยากทำนะ เป็นเรื่องความผิดพลาดก็ดี เป็นเรื่องของความผิดที่คุณไม่อยากจะลืม ไม่กล้าจะลืม หรือว่าพยายามจะทิ้งทิ้งมันไป แต่สิ่งนี้เมื่อผิดพลาดแล้วต้องแก้ไขนะอืมผิดพลาดก็ต้องจัดการให้เรียบร้อย ต้องยอมรับความเป็นจริง และก็ทำให้มันถูกต้อง ไม่งั้นเนี่ยปัญหาเหล่านี้มันก็จะวนเวียนไม่รู้จบนะ จัดการแก้ไขให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นในเดือนนี้จะดีกว่านะครับสองไพ่ขึ้น เชื่องช้าเป็นเต่านะเออในเรื่องของการกระทำอย่ารีรอนะ คิดอะไรได้ก็ต้องทำนะอย่าอย่ามัวแต่เมินเฉยนี่ดูสินี่ไพ่ขึ้นมาตั้งแต่แรกอย่ามัวแต่เมินเฉยนะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่คุณจะต้องฝ่าฟันต่อสู้นะทุกอย่างมันอยู่ที่คุณอย่าเมินเฉย คิดอะไรได้ก็ต้องลงมือทำเลย มันจะได้เกิดความสำเร็จสมหวังดังใจ ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสพลาดนะในเรื่องของโอกาสดีๆที่เข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นกำเนิดนะในเรื่องของสิ่งต่างๆ เมื่อความรักเกิดขึ้นนะเมื่อสิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะทุกอย่างมันเป็นเรื่องราวใหม่ๆที่คุณต้องเปิดใจเรียนรู้นะเหมือนแบบเด็กเกิดใหม่อะนะลูกไก่เกิดใหม่เนี่ยมันเหมือนออกมาแล้วอะ เป็นศูนย์เลยนะอย่าเอาอดีตนะอย่าเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้นั้นมาคิดฟุ้งซ่านนะเพราะถ้าคุณคิดเยอะเกินไปนะมันเอาเรื่องอดีตความผิดพลาดมาตัดสินว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้รักใหม่ต้องเป็นเหมือนกันไม่ได้นะมันทำให้เปอร์เซ็นต์ลดลงไปทำให้คุณปิดกั้นใจตัวเองทำให้คุณไม่กล้าที่จะเริ่มต้นรักใหม่ๆนั้นมันเป็นการที่คุณต้องเพิ่มพลังงานใจตัวเองให้ดีขึ้นเปอร์เซ็นต์มันจะได้ไม่ลดลงไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพังนะการตัดสินใจที่พังการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะสิ่งนี้มันคือเรื่องของการที่คุณเอาแต่อารมณ์มาเป็นที่ตั้งนะเอาแต่ความคิด โดยไม่ใช้เหตุผลอะไรเลยเนี่ยมันยิ่งทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดนะอย่าตัดสินเรื่องราวทุกเรื่องราวอย่าตัดสินคนเพียงแค่สิ่งที่ผ่านๆมาหรือความรู้สึกคุณเพียงแค่ณตอนนี้ทำใจให้เป็นกลางไม่ฉะนั้นคุณตัดสินใจผิดพลาดได้นะไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนก็ตามขอให้คุณตั้งสติตัวเองให้ดีหากตั้งสติตัวเองไม่ดีแล้วตัดสินใจผิดพลาดมันทำให้คุณต้องมานั่งทุกข์อีกไม่สบายใจอีกนะทบทวนตัวเองให้ดีนะยิ่งคิดในเรื่องของรักที่มันผิดพลาดมันก็จมปลักนะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความรักมันก็จะลดลงลดลงไปเรื่อยๆได้ด้วยเช่นกันต้องระวังให้ดีนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น อสรพิษนะน่ากลัวนะเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคือพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดพูดในสิ่งที่มันทิ่มแทงจิตใจพูดในสิ่งที่เขาเคยเกิดเรื่องราวแบบนั้นๆมาอย่างเช่นเขาเคยดูถูกดูแคลนเขาเคยเจอเกิดเรื่องรักไม่ดีนะที่แย่มาแล้วคุณพูดไม่เข้าหูพูดไม่ถูกหูพูดเหน็บแนมพูดทำร้ายจิตใจซึ่งบางอย่างคุณทั้งตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีเสี่ยวเนี้ยมันทำให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความรักเนี่ยมันลดลงได้ด้วยเช่นกันต้องระวังเรื่องของคำพูดนั่นเองนะครับ เตือนในเรื่องของการสิ่งที่ต้องระวังที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ลดนะดูซิทำให้ความหวานชื่นของเราลดลงไปเป็นเรื่องอะไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระโยมไม่ใช่มีใครคนใดคนหนึ่งจะจากไปอย่างคิดเยอะนะมันเป็นพลังงานของการที่คุณดูตามหลักความเป็นจริงนะในเรื่องของเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์ในช่วงนี้ยิ่งใช้อารมณ์ความใจร้อนนะความที่มันเหมือนไม่ฟังอะไรกันเลยเนี่ยไม่ทำให้เปอร์เซ็นต์ลดลงไปนะการใช้คำพูดวาจาที่ทำให้มันเสียดแทงจิตใจยิ่งทำให้เปอร์เซ็นต์ลดลงไปเสี่ยวเนี้ยก็ต้องระมัดระวังทำให้เปอร์เซ็นต์ความรักหวานชื่นลดลงได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นอันตรายอันตรายนะในเรื่องของความผิดพลาดเอออย่าจมปักกับอดีตจนเกินไปนะคุณทำได้คุณสำเร็จคุณเก่งคุณอย่าคิดแต่เรื่องลบอย่างเดียวมองโลกในแง่ดีซะบ้างอะไรก็ตามที่ผ่านพ้นมาแล้วเนี่ย จริงอยู่ที่มันไม่กล้าจะหันหลังกลับไปแต่จงเชื่อมั่นในศักยภาพตัวคุณให้ดีนะและอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกอันตรายยิ่งเป็นสิ่งที่คุณต้องรู้ว่าต้องทำอะไรไม่งั้นเปอร์เซ็นต์ลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้ด้วยเช่นกันต้องระวังให้ดีกับใจตัวเองที่มันคิดลบจนเกินไปนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพริบาทนะไพ่ขึ้นในเรื่องของความคิดไอเดียต่างๆที่มันผุดขึ้นมาในหัวของตัวคุณนะการกระทำทุกอย่างไม่มีสิ่งไหนผิดถูกแต่เป็นสิ่งที่บางอย่างอะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์ลดได้นะหรือการที่คุณคิดอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำเลยเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการที่มันได้แต่เพ้อฝันนะได้แต่เพ้อคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นทุกอย่างคิดอะไรได้ต้องทำและคิดอะไรที่มันต้องเป็นความเป็นไปได้ด้วยมันจะช่วยทำให้หนุนในเรื่องของการทำงานหนุนในเรื่องโอกาสดีๆที่คุณไขว่คว้าหรือความคิดริเริ่มที่จะลงมือทำจะเกิดความสำเร็จหากมัวแต่คิดแต่ไม่ทำมันก็จะไม่สำเร็จเสียทีต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับให้ขึ้นเป็นสวดมนต์ระวังเรื่องของทำบุญนะนี่นะ <laughs> คือมันมันไม่ผิดหรอกนะสำหรับคนที่ทำบุญแต่ไม่ควรทำที่มันเกินตัวตัวเองจนเกินไปหรือถ้าไม่เป็นเรื่องของการทำบุญเป็นการช่วยเหลือคนก็ได้มีคนมาขอมาหยิบมายืมเงินคุณนะแล้วคุณรู้สึกใจอ่อนอยากช่วยเขาแต่เขาเออไม่คิดถึงคุณเลยเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีช่วยเลือก นะช่วยคนคนที่สมควรช่วยดีกว่านะเออมันเป็นการที่ช่วยโดยที่ตัวเองไม่ลำบากด้วยเราก็ต้องคัดกรองคนที่ดีในเรื่องของการช่วยเหลือคนด้วยเช่นกันนะครับ สองไปขึ้นในเรื่องของสังสรรค์เนี่ยใช้ตามความสุขใช้ความตามความสะดวกสบายเมื่อกี้ไพ่ขึ้นพระศุกร์เลยนะเออคือไพ่ขึ้นพระศุกร์เนี่ยมันบ่งบอกเรื่องของการใช้ตามความสุขก็ได้เหมือนกันนะครับและพลังงานของการที่เออมันใช้อย่างสิ่งที่ถูกต้องใช้สิ่งที่คุณรักแต่ก็ไม่ควรที่ใช้ด้วยความเพลิดเพลินจนเกินไปไพ่ขึ้นสังสรรค์นะไปปาร์ตี้ไปนู่นไปนี่ไปนั่นหรือช่วงนี้มีคนชวนเออชวนไปกินนะเออกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยเออหรือชวนไปปาร์ตี้ไปดื่มแอลกอฮอล์อะไรแบบเนี้ยมันก็โตละเลิกมันจะมีเรื่องของการที่มันใช้เงินเผาผลาญไปตามอารมณ์ไปตามความรู้สึกตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมา ไพ่ขึ้นเป็นร้องเพลงนะไปร้องคาราโอเกะหรือเปล่านะ <laughs> คือเอาไปเปย์ก็ได้นะเออไปเปย์นักร้อง <laughs> คือไปเปย์เอ่อบอยแบนด์นะเออไปเปย์ เอออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเอ่อการไปใช้เงินเกี่ยวกับเสียงดนตรีนะไปซื้ออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเสียงดนตรีซื้อเครื่องดนตรีใหม่ก็ได้นะหรือซื้อเครื่องเสียงใหม่ๆก็ได้ใครเป็นนักดนตรีต่างๆก็จะมีเรื่องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของเสียงเพลงเกี่ยวกับเรื่องของศิลปินนักร้องได้หมดหรือว่าไปการไปร้องคาราโอเกะต่างๆไปคือเป็นสังสรรค์ด้วยนะ ในช่วงนี้มันก็จะมีเรื่องของการใช้จ่ายตามใจนะใช้จ่ายตามอารมณ์ ใช้จ่ายตามความรู้สึกเองซะเยอะก็ต้องระมัดระวังให้ดีเดี๋ยวมันจะเงินไม่ขาดมือที่มันเพิ่มมากขึ้นจากอารมณ์ความรู้สึกกิเลสของตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ